สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ นะดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ ดูดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน พศ 2563 นะครับคำพยากรณ์นะการคำนวณการโคจรโยกย้ายราศี ของดาวพระเคราะห์นะครับ ดาวพุธดาวพระเกตุดาวอาทิตย์ดาวพุธในเดือนนี้จะย้าย2ครั้ง นะดาวศุภเคราะห์และบาปประเคราะห์การเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของประเทศไทยนะหลังสงกรานต์และเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆนะทั้งดวงชะตาโลกและดวงชะตาของคนนะครับ ท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ นะติดต่อมาได้ทาง Line@ นะครับ @syf1254p นะครับ หรือ 15565699 นะทางเพจ Facebook นะครับ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว แอสโทรโลจีไทย หรือทางเฟซ นะชื่อหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับ ดูดวงชะตาทางโทรศัพท์ 095-398-4788 หรือติดตามได้นะครับทางช่อง YouTube นะ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแชร์คลิปให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ การเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ยข้อสำคัญก็ต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่เช่นปีกุลเป็นปีชวด คือปีนักษัตรไม่ใช่เปลี่ยนพุทธศักราชหรือพศใหม่ การเปลี่ยนปีใหม่ คือนักษัตรใหม่เนี่ยกับพศพุทธศักราชเนี้ย ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะค่อมกันอยู่3เดือนเศษ นะคือการเปลี่ยนปีพศพุทธศักราชใหม่ถือเอาวันที่1มกราคมเป็นวันขึ้นพุทธศักราชใหม่เป็นปีใหม่ นะครับซึ่งในทางราชการเนี่ยได้จัด เปลี่ยนมาเมื่อปีพศ 2484 เป็นต้นมาเพื่อให้เหมาะสมแก่การสมัยสากลนิยม การเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่นั้นเนี่ยจะยึดถือตามแบบโบราณซึ่งได้ปฏิบัติกันมานานแล้วให้ถือวันที่ 13 เมษายนเป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยจากปีกุลเป็นปีชวด เพราะดาวอาทิตย์ได้โคจรเข้าสู่ราศีเมษแล้วตำแหน่งเป็นมหาอุด คำพยากรณ์มหาอุด อุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำ รู้ว่าธรรมลือเลิศประเสริฐศรี มิตรสหายห่อจนทุกคนมี จะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จ เป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันต์ทั้งเงินทองโสภาสุธาคัน ทั้งแพรพันจิตโอบโลภมิวาย จะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้น ผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใส ความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไล ล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มี ดาวอาทิตย์ย้ายโคจรเข้าสู่ราศีเมษถือว่าเป็นปีนักษัตรใหม่ ปีชวด เป็นวันมหาสงกรานต์ วันมหาสงกรานต์ปี 2563 ปีชวด วันจันทร์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันจันทร์แรม 6 ค่ำเดือน 5 ปีชวด เป็นปกติมาสปกติวาสอาทิกาสุริทิน เป็นวันมหาสงกรานต์ นางสงกรานต์ชื่อโคราคาเทวี ทรงเผารัดทัดดอกปีก แก้วมุกดาหารเป็นอาภรณ์ พัดสาหารน้ำมันเนย พระหัตถ์ขวาทรงพระขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้า เสด็จไสยาสน์ลืมเนตรมาบนหลังเสือ เถลิงศกเป็นจุลศักราช 1382 วันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2563 คำพยากรณ์วันเถลิงศก ท่านกล่าวว่า ปีนั้นสมณพราหมณาจารย์จะปฏิบัติชอบด้วยธรรมอันประเสริฐ คำพยากรณ์วันสงกรานต์ท่านกล่าวว่า ปีนั้นจะแพ้เสนาบดี ท้าวพญาและนางพญาทั้งหลาย คำพยากรณ์วันเนาท่านกล่าวว่า ปีนั้นหมากพลูข้าวปลาจะแพง จะแพ้อำนาจมนตรีทั้งปวง คำพยากรณ์เกี่ยวกับน้ำ นักขราชให้น้ำ3ตัว ฝนแรกปีน้อย กลางปีน้อย ปลายปีมากแล คำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหาร ได้เศษศูนย์ชื่อปาปะ ข้าวกล้าในภูนาจะได้ผล1ส่วน จะเสีย10ส่วน คนทั้งหลายจะได้ทุกข์ลำบาก ได้ยากเพราะกันดารอาหารบ้าง จะชิบหายเป็นอันมาก ก็ถึงบอกให้เตรียมพร้อมรับมือทั้ง12ราศีครับ นะครับนะ การเล่นสงกรานต์ในปีนี้นะครับ ก็อาจจะน้อยลงนะ บางคนก็อาจจะ เล่นกันเองนะครับ ในครอบครัวนะ หรือในกลุ่มเพื่อนเล็กๆนะครับ พอเสร็จแล้วคุณก็ <laughs> แยกกันกักตัวนะ คนละ14วัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง นะครับ ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณก็ไปหาหมอนะครับ ดีที่สุดนะ แล้วก็กักตัวเองนะ ระมัดระวัง คือในช่วงเทศกาลนะครับสงกรานต์เนี่ยนะ ถ้าคุณไปทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีแต่ก็อย่าลืมนะ ใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกัน นะตัวคุณเองนะครับ หรือถ้าบางคนเนี่ยนะครับคุณไม่ได้เดินทางไปที่วัด นะหรือคุณจะ รดน้ำนะครับส่งน้ำพระพุทธรูปก็ได้ นะครับทำได้ที่บ้านนะ เพราะฉะนั้นให้คุณนะครับทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชาพระ ก่อนวันสงกรานต์ นะครับให้ทำในวันเสาร์จำไว้เลยนะวันเสาร์ที่ 11 เมษายน 2563 นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะเพราะอาจารย์ได้ขอไว้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นวันที่ดีนะจะมีโชคลาภความสำเร็จ นะครับเกิดความเป็นมงคล ให้คุณจัดโต๊ะหมู่บูชาพระทำความสะอาดให้ใหม่ เยี่ยมเลยนะครับ พอวันสงกรานต์ มาถึงคุณก็จัดของไหว้ได้แล้วก็ส่งน้ำพระพุทธรูปได้เลย นะพอถึงวันจริงมันจะได้ไม่ ยุ่งมากเกินไปนะครับขอให้คุณโชคดีนะในเรื่องเชื้อโรคโควิด -19 นี้นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะครับ จากอิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยซึ่งย้ายเข้ามาทับคุมลัคนาคุณเนี่ย บอกได้เลยคุณจะดี1ปีนะ จากดาวพระพฤหัส เพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตา แล้วก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพของตัวของคุณเองด้วย นะครับในช่วงนี้คุณอาจจะล่ำซ้ำ นะชาวราศีมังกรคุณจะล่ำซ้ำนะครับ จะอ้วนขึ้นนะว่างั้นเนอะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพของตัวคุณเอง นะถ้าเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่ก็ไปหาหมอ นะครับ ไอเชื้อโรคพวกนี้นะมันก็จะหมดไปนะครับหลังสงกรานต์ นะช่วงเดือนเมษายนนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ในวันที่ 13 ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนปีนักษัตรอย่างสมบูรณ์ นะครับแสงอาทิตย์เนี่ยนะบอกได้เลยนะร้อนปีนี้ร้อนร้อนตับแตกนะแสงอาทิตย์ก็จะฆ่าเชื้อโรคพวกนี้ตามอากาศ นอกนั้นมันก็จะไปฝังอยู่ตามของแต่ละคนอันนี้ก็ไปดูแลตัวเองอีกทีหนึ่งนะ ชาวลัคนาราศีมังกร ปรากฏการเหตุการณ์ต่างๆหลังจากสงกรานต์ไป นะครับ ในดวงของคุณเนี่ยให้ ระมัดระวังไว้นิดนึงนะ มันจะมี2ช่วงนะครับเหตุเพศภัยทางธรรมชาติ สิ่งที่ไม่ดีนะครับหรือสิ่งที่เป็นอันตรายต่างๆเพราะฉะนั้นช่วงแรกนะครับให้คุณระมัดระวังในวันที่ 21 นะในวันที่ 21 ถึง 25 กรกฎาคม 63 นะครับ ในช่วงที่ 2 ให้คุณระมัดระวังวันที่ 16 ถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2563 ในช่วงระยะเวลานี้นะครับให้ระมัดระวังใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทนิดนึง นะจะเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่ นะครับขอให้คุณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคุณก็จะสามารถแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะครับชาวราศีมังกรนะในเดือนเมษายนนี้ นะ คือคุณเนี่ยนะดีมาตั้งแต่ช่วง 2 มีนาคมแล้ว นะครับหลายคนก็รอดพ้นปลอดภัย นะหลายคนก็แจ้งข่าวสารว่าดีชีวิตมีความสุขผ่านพ้นวิกฤต ต่างๆไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะก็ขอให้คุณ ระมัดระวังนิดนึงนะทำอะไรโดยความไม่ประมาทละกัน นะครับ ในช่วงนี้เจ้าชะตามีโชคนะครับ คุณจะมีโชค ในสิ่งของเก่าๆนะครับ จากสิ่งของเก่าๆหรือจะได้ทรัพย์สินนะครับที่อยู่ในที่ลับๆไม่เปิดเผย นะ ชอบทำงานตามความสบายใจของตนเองในดวงชะตาของคุณนะครับ อิทธิพลดาวดวงแรกนะครับที่จะย้ายก็คือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ฟในวันที่ 2 เมษายน 2563 เวลา 4 ทุ่ม ดาวพุธนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในภพสหัชชะ นะครับเป็นสามแก่ลัคนาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาเป็นพินทุบาท เป็นประเป็นนิด ส่งผลอย่างไรมักมีปัญหาอุปสรรคในสังคม นะครับของเจ้าชะตาในระดับหนึ่ง และในด้านเครดิตของคุณเจ้าชะตาจะมีเครดิตความน่าเชื่อถือในสังคม นะครับ เพื่อน นะ ในสังคมของคุณเนี่ยนะครับคุณจะมีความสุขที่ดีนะกับสังคมนู่นนี่นั่นการพบปะการคบหาสมาคมกับเพื่อนฝูงนะเจ้าชะตาก็จะมีความสุขอันนี้ก็ถือว่าโอเคดีแต่ก็ให้ระมัดระวังคำพูดนิดนึง ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระเกต ดาวพระเกตนะจะย้ายในวันที่ 12 เมษายนนะครับเวลา 10:46 น.ดาวเกตเข้าภพพันธุ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้คุณไหว้เจ้าที่ที่บ้านนิดนึง นะครับนะเพราะดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอยู่ที่บ้าน นะก็ไหว้ก็ถือว่าจะเกิดผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับ หรืออีกอย่างเจ้าชะตาจะชอบเดินทาง นะครับจะชอบเดินทางอยู่ไม่ติดที่นะมักจะพักถิ่นไปตั้งหลักฐานถิ่นฐานแดนไกล ก็ได้ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายในวันที่ 13 เมษายนนะครับ 63 เวลา 21:27 น.นะดาวพระอาทิตย์ก็มาอยู่ในภพพันธุ นะครับ คือดูจากดวงเนี่ยนะคุณต้องได้ทรัพย์ ต้องมีทรัพย์สิน ต้องมีความมั่นคงอะไรสักอย่างนะ ในเกณฑ์ตามชะตาในเดือนเมษายนของคุณเป็นต้นไป นะครับมรณะอยู่พันธุเป็นมหาอุดเนี่ยหมายถึงคุณจะได้บ้าน นะครับ จะได้บ้านทรัพย์สินก็ได้ นะ หรือเจ้าชะตาจะมีบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยต่างถิ่นต่างแดนหรือมีโอกาสได้รับมรดกส่งผลให้ชีวิตมีความมั่นคงที่ดีไม่แห่ คือบอกได้เลยนะดวงคุณเนี่ยในช่วงนี้นะครับถ้าคุณดิวในเรื่องทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรือติดต่อในเรื่องมรดกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมีโอกาสได้สูง ชาวราศีมังกร นะครับ คือจากดาวพฤหัสคุณจำไว้เลยดี1 ปี นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคือดาวพระพุธ ดาวพุธจะเดินหน้าเสริมนะครับในวันที่ 19 เมษายน 2563 ดาวพุธย้ายเวลา 5:46 น.ดาวพุธเนี้ยก็มาอยู่ในภพพันธุ เป็นองค์เกณฑ์ โอ้โห ดีมากนะอัมพุเกณฑ์จุ่มแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยพฤหัสพิพัฒน์พานภูลเพิ่มผลนานแสดงลือเดชใช่น้อยนับเกณฑ์พยา โอ้ดวงคุณเนี่ยนะงาน ดีสุดๆนะครับแต่ชาวลัคนาราศีมังกรคุณตั้งใจทำงานทำมาหากินประกอบอาชีพดี นะไม่ว่าจะเป็นราชการหรือรัฐวิสาหกิจอะไรก็แต่เนี่ยคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในดวงชะตาของคุณอย่างมาก นะครับ นะนอกนั้นแสดงว่าถ้าคุณไม่ได้คุณไม่ได้ทำอะไรไง ประมาณนี้นะครับในดวงชะตา อลิมาอยู่ในภพพันธุเนี่ยแหละ นะครับเจ้าชะตาก็มักสร้างปัญหานะครับหรือมีปัญหาในครอบครัวในหมู่เครือญาติ แต่เจ้าชะตาก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดี นะครับเพราะเป็นองค์เกณฑ์ แล้วก็สู่พระพันธุบ้าน นะครับบ้านของเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นที่รู้จัก นะน่าเชื่อถือที่ดีอย่างดีมาก ความสุขของเจ้าชะตาจะผูกพันอยู่กับ เครือญาติพี่น้องเป็นส่วนใหญ่ นะครับและจะรักใคร่กันดี ญาติพี่น้องข้างบิดา นะครับจะมีมากแล้วก็จะมีทรัพย์สิน มีฐานะที่ดีด้วย ของชาวราศีมังกร นะครับเพราะฉะนั้นเดือนเมษายนเป็นเดือนของคุณด้วยเช่นกัน นะของชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ แล้วก็เลขนำโชคเลขโชคลาภของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนหรือกลางเดือนก็แล้วแต่ จะมีเลข42และ17นะครับของคุณนะเพราะฉะนั้นคุณจะซื้อเลขอะไรก็ขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีลาภอันนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องใส่ใจอะไร นะครับไว้สักใบ2ใบนะก็ขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีลาภ ต่อมาก็คือพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่8เมษายน 2563 จันทร์เพ็ญเวลา 10:04 น.นะครับอยู่ที่ราศีกัน ภพสุภะ สุภะคือความสุข สุภะคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ผู้ใหญ่ แดนไกลอะไรก็แล้วแต่ใน ช่วงนี้ถือว่าดีมากในดวงชะตาของคุณ นะครับ และพระจันทร์จะ ดับพระจันทร์ดับวันที่23เมษายน 2563 ดับเวลา 9:12 น.พระจันทร์จะดับ เพราะฉะนั้นดับอยู่ในภพพันธุ นะเพราะฉะนั้นก่อนระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินบ้านที่ดินนะครับหรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในครอบครัว ก็ไปประมาทนิดนึงนะในดวงชะตาของคุณ โอเคนะครับอันนี้คือคำพยากรณ์ของชาวราศีมังกรนะ อันนี้จะมาดูให้เพิ่มเติมนะครับว่า ในเดือนเมษายนนี้จากไพ่จะมีอะไรบอกอีกไหม <coughs> ชาวลัคนาราศีมังกรดวงชะตาของคุณในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรอีกบ้าง นะครับ ดวงคุณใบแรกได้1ถ้วยโอ้โห <coughs> ดีมาก ในเรื่องการงาน นะครับสมัครงานรายงานประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภดีๆ นะ ใบที่2ได้5ถ้วยนะครับ การเงินคุณเนี่ยก็อย่าประมาทนะมันอาจจะล้มเหลวหรือมันมี หนี้สินเก่าๆนะครับซึ่งคุณอาจจะคิดมากไม่รู้จะทำอย่างไรดี นะก็ค่อยๆแก้ไขไป แต่ข้อดีก็คือคุณจะมีโชคลาภลอยอย่างไม่คาดฝันเข้ามา ใบที่3ได้3ถ้วย เพราะฉะนั้นในด้านความรักของคุณมีเกณฑ์การพบปะติดต่อ นะครับความรักของคุณจะเจอจากการติดต่อสื่อสารเจอจากสังคมหมู่คนเยอะๆ นะครับในด้านความรักของคุณแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่อง มี3คนรักซ้อนนะนิดนึงในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคนี่คือคำทำนายของชาวลัคนาราศีมังกรนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ